สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 ค่ะ พบกับดิฉัน สุธามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ พอสว ออกให้บริการประชาชนตำบลดอนขุนห้วยค่ะ วันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 นายชัยพล ภูต้องรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานนำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ของมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี จังหวัดเพชรบุรี ลงพื้นที่ให้บริการด้านสาธารณสุขแก่ประชาชนในพื้นที่ห่างไกล โดยมีนางกนกวรรณ ภูต้องรมรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรี นายแก้วคงวงนายอำเภอชะอำ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลดอนขุนห้วย อสม และประชาชนในพื้นที่ตำบลดอนขุนห้วยเข้าร่วมกิจกรรม ณ โรงเรียนบ้านดอนขุนห้วย อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ในโอกาสนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้นำคณะแพทย์พยาบาล เจ้าหน้าที่และประชาชน กล่าวน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมมอบยาชุดพระราชทานและผ้าห่มจากเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรี ให้แก่ประชาชนผู้มารับบริการ นอกจากนี้หน่วยแพทย์พอสว จังหวัดเพชรบุรียังให้บริการทางการแพทย์หลากหลาย อาทิการตรวจรักษาโรคทั่วไป การตรวจสุขภาพช่องปาก บริการแพทย์แผนไทย การตัดผมฟรี และการทำหมันสุนัขแมว เพื่อช่วยลดปัญหาสัตว์จรจัดในชุมชน เพื่อดูแลสุขภาพประชาชนในพื้นที่ชนบทและผู้ด้อยโอกาส ตามพระปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ผู้ทรงก่อตั้งมูลนิธิพอสว และประชาชนชาวตำบลดอนขุนห้วย ภายหลังการให้บริการรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี พร้อมคณะหน่วยแพทย์พอสว และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดเตียงและกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ ให้กำลังใจผู้ป่วยและครอบครัว พร้อมมอบเงินช่วยเหลือข้าวสารอาหารแห้งและสิ่งของจำเป็นจากหน่วยงานภาครัฐและภาคีเครือข่าย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน ทั้งนี้การออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว จังหวัดเพชรบุรี เป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญของจังหวัดที่มุ่งสร้างโอกาสให้ประชาชนทุกกลุ่มเข้าถึงบริการทางการแพทย์อย่างทั่วถึง และสานต่อพระราชปณิธานแห่งความเสมอภาคด้านสาธารณสุข เพื่อให้ประชาชนชาวเพชรบุรีในพื้นที่ห่างไกล ได้เข้าถึงบริการทางการแพทย์อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ห่างไกล หัวหินต้อนรับอบอุ่นนักเตะบอลเขียวขาวคว้าชัยอันดับ 4 ฟุตบอลกีฬา 7 สีค่ะ
นะครับโรงเรียนเราได้จัดงาน
วันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 ที่โรงเรียนหัวหินวิทยาคม จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายประสูติหอมบันเทิง นายอำเภอหัวหิน นายนพพลวุฒิกุล นายกเทศมนตรีนครหัวหิน พลตำรวจโทดำรงศักดิ์ทองงามตระกูล นายกสมาคมกีฬาหัวหิน นายอติชาติชัยศรี นายกสมาคมศิษย์เก่าครูและผู้ปกครองโรงเรียนหัวหินวิทยาคม นางสาวนรินทร์ศรีจักร ผู้อำนวยการโรงเรียนหัวหินวิทยาคม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล แขกผู้มีเกียรติ คณะครู ผู้ปกครองและนักเรียน ให้การต้อนรับมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีกับร้อยตำรวจตรีสุนทรสิงห์กิน ผู้ควบคุมทีม โค้ชอับดุลคูริบารี ผู้ฝึกสอนนักกีฬา และทีมนักเตะเขียวขาวของโรงเรียนหัวหินวิทยาคม ที่สามารถคว้าชัยอันดับที่ 4 ในการแข่งขันฟุตบอลนักเรียน 7 คน แชมป์กีฬา 7HD แชมเปี้ยนคัพ 2025 ที่สนามศุภชลาศัยกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมา พร้อมกันนี้ได้มีการมอบเงินจากผู้สนับสนุนจำนวนมากให้ทีมฟุตบอลนับแสนบาท โดยก่อนหน้านี้ได้มีขบวนแห่ทีมฟุตบอลโรงเรียนหัวหินวิทยาคม พร้อมหัวหน้าโค้ชครูผู้ฝึกสอนไปตามถนนสายต่างๆ ในเขตเทศบาลนครหัวหิน ระหว่างทางมีประชาชนและแฟนคลับจำนวนมาก ร่วมมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีและเซลฟี่เก็บไว้เป็นที่ระลึกตลอดเส้นทางด้วย มหาวิทยาลัยศิลปากรเปิดตัวหลักสูตรใหม่บริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาการจัดนันทนาการและเวลเนสค่ะ วันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ณัฐนา รีหรัตนลักษณ์ รองคณบดีฝ่ายจัดการศึกษาคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยศิลปากร เป็นประธานเปิดงานเปิดโลกธุรกิจกีฬาและเวลเนส ที่โรงแรมฮอลิเดย์อินวานานาวาหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ธนกิจสังเฉย หัวหน้าสาขาการจัดการท่องเที่ยวคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยศิลปากร วิวเยาวภาบุรพลชัย ผู้ประกอบการเดอะเรเจนต์อารีนานางสาวพิรยาสกุลคง คลับเมเนเจอร์อารีนาหัวหิน นางสาววัชรินทร์คงทน HR Director ชีวาสม อินเตอร์เนชั่นแนลเฮลท์รีสอร์ท ครูแนะแนวและนักเรียนทุกจังหวัดในภูมิภาคภาคตะวันตกกว่า 50 คนเข้าร่วม มีเวทีเสวนาและกิจกรรมสร้างแรงบันดาลใจ ภายในงานมีการเสวนาหัวข้อจากแรงบันดาลใจสู่มืออาชีพในธุรกิจกีฬานันทนาการและเวลเนส โดยผู้ประกอบการและผู้เชี่ยวชาญจากองค์กรชั้นนำ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ณัฐนา ลีหรัตนรักษ์ รองคณบดีฝ่ายจัดการศึกษาคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยศิลปากรกล่าวว่า หลักสูตรใหม่บริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการธุรกิจกีฬา นันทนาการและเวลเนส เป็นหลักสูตรนวัตกรรมด้านธุรกิจบริการแห่งอนาคต มุ่งพัฒนาบัณฑิตให้มีความรู้ทั้งด้านการบริหารจัดการ การกีฬา นันทนาการและเวลเนส คล้องกับทิศทางการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ในยุคเมกะเทรนด์สุขภาพ หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาการจัดการธุรกิจกีฬา นันทนาการและเวลเนส มีจุดเด่นในการบูรณาการ 4 มิติของความรู้ได้แก่ 1. การบริหารธุรกิจยุคใหม่ 2. การจัดการกีฬาและนันทนาการ 3. การบริการในธุรกิจเวลเนส โดยเน้นการเรียนรู้แบบ Learning by Doing และสร้างบัณฑิตที่มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นผู้ประกอบการได้จริง รองรับความต้องการของอุตสาหกรรมสุขภาพ การกีฬา และการท่องเที่ยวเชิงเวลเนสที่เติบโตอย่างรวดเร็ว ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐธนากล่าวเพิ่มเติมว่า คณะวิทยาการจัดการของเรามุ่งเน้นในเรื่องของการจัดการ บ่มเพาะความรู้ให้กับนักศึกษาในเรื่องของเชิงธุรกิจ แต่ว่าธุรกิจในส่วนของที่คณะวิทยาการจัดการดำเนินการมายังขาดประเด็นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ นันทนาการ กีฬา และเวลเนส ที่ยังไม่ได้แตะตรงจุดนี้ ปัจจุบันในส่วนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจทั้งในส่วนของประเทศไทยและการกีฬาตอนนี้คือ มีแต่คนสนใจรักสุขภาพเรื่องเวลเนสเป็นประเด็นที่มาแรงเช่นกัน เลยเป็นที่มาที่ทำให้คณะวิทยาการจัดการเล็งเห็นว่า เราควรที่จะเป็นองค์กรหนึ่งในการพัฒนาบุคลากรให้กับประเทศไทย ให้เขามีความรู้ในเรื่องของเชิงธุรกิจทั้งด้านการกีฬา นันทนาการและเวลเนส นักศึกษาที่จบหลักสูตรนี้ไปแล้วเขาจะไปต่อยอดในอาชีพได้ เขาสามารถที่จะเป็นนักธุรกิจหรือจัดกิจกรรมนักธุรกิจที่มุ่งเน้นในเรื่องของการจัดการทางด้านธุรกิจเกี่ยวกับกีฬาได้ หรือการจัดอีเวนท์ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการแข่งขันกีฬาได้เช่นกัน รวมถึงแตะไปถึงเรื่องของธุรกิจในการรักษาสุขภาพ ดูแลสุขภาพ ธุรกิจทางด้านเวลเนสต่างๆ ค่ะ
ก็เป็นที่มานะคะคือเดิมเนี่ยของคณะวิทยาการจัดการเนี่ยเราก็มุ่งเน้นในเรื่องของ การจัดการนะคะบ่มเพาะความรู้ให้กับนักศึกษาในเรื่องของเชิงธุรกิจ แต่ว่าธุรกิจที่ในส่วนของที่คณะวิทยาการจัดการดำเนินการมาเนี่ยยังขาดประเด็นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจนันทนาการนะคะกีฬาแล้วก็ wellness ค่ะที่ยังไม่ได้แตะตรงจุดนี้ แล้วก็ปัจจุบันสภาพในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ ธุรกิจนะคะ ทั้งของในส่วนของประเทศไทยแล้วก็โลกเทรนด์นะคะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการกีฬานะคะตอนนี้เนี่ยคือมีแต่คนสนใจ รักสุขภาพนะคะเรื่อง wellness ก็คือเป็นประเด็นที่มาแรงเช่นกันนะคะก็เป็นที่มาที่ทำให้คณะวิทยาการจัดการนะคะเล็งเห็นว่าเราควรที่จะเป็นองค์กรหนึ่งในการพัฒนาบุคลากรให้กับประเทศไทยนะคะที่มีความรู้ในเรื่องของเชิงธุรกิจนะคะทั้งด้านการกีฬานันทนาการและ wellness ค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ธนกิจ สังเฉย หัวหน้าสาขาการจัดการท่องเที่ยว คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยศิลปากรกล่าวว่า หลักสูตรนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือของมหาวิทยาลัยกับภาคธุรกิจจริง โดยเฉพาะอารีนาหัวหิน ซึ่งเป็นพันธมิตรสำคัญในอุตสาหกรรมกีฬาและเวลเนสของประเทศ เพื่อผลิตบัณฑิตที่พร้อมทำงานจริงในโลกธุรกิจยุคใหม่ ที่เน้นคุณภาพชีวิตและการสร้างคุณค่าทางสังคมอย่างยั่งยืน หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรทางด้านบริหารธุรกิจ เพราะฉะนั้นวิชาแกนกลางของเราก็ยังคงความเป็นบริหารธุรกิจอยู่ ครอบคลุมสาขาวิชาหรือวิชาทางด้านธุรกิจทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเงินและการตลาด เรื่องของการจัดการทรัพยากรมนุษย์ รวมถึงเรื่องของทางด้าน AI ด้วย ซึ่งถือได้ว่าเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในยุคปัจจุบัน นอกจากนี้เรายังมีวิชาเลือกซึ่งเป็นวิชาเฉพาะทางให้นักเรียนนักศึกษาที่เขาสนใจทางด้านธุรกิจกีฬา เขาก็จะได้เลือกเรียน และก็จะมีทางด้านธุรกิจนันทนาการ ซึ่งปัจจุบันเรื่องของไลฟ์สไตล์ของการใช้ชีวิตของคนในยุคปัจจุบัน มันมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น คนส่วนใหญ่ก็แสวงหาเรื่องของการพักผ่อน เรื่องของการประกอบกิจกรรมนันทนาการ เพราะฉะนั้นนักศึกษาที่สนใจทางด้านการออกแบบกิจกรรมนันทนาการ ในแหล่งท่องเที่ยวเองก็ดี การจัดงานคอนเสิร์ต หรือเรื่องของการออกแบบกิจกรรมสำหรับกลุ่มคนต่างๆ ผู้สูงอายุวัยรุ่น อันนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง อีกกลุ่มคือนักศึกษาที่สนใจทางด้านธุรกิจเวลเนส เขาก็จะเลือกเรียนทางด้านธุรกิจเวลเนส แต่ว่าก่อนที่เขาจะเลือกเรียนเราจะมีวิชาเฉพาะขึ้นมาก่อน ก็คือบูรณาการทั้ง 3 ศาสตร์ทั้ง 3 สาขา จะเรียนร่วมกันก่อน เพื่อให้เห็นภาพรวมของความเป็นสุขภาพองค์รวม ก็จะมีวิชาทางด้านการจัดการกีฬา หลักการจัดการธุรกิจกีฬา หลักการจัดการธุรกิจทางด้านนันทนาการ และเรื่องของสุขภาพองค์รวม เราจะมีคล้ายๆวิชากึ่งๆวิทยาศาสตร์นิดๆ แต่ไม่ได้เป็นวิทยาศาสตร์แบบ 100% เพียวๆ แต่ว่าให้เห็นถึงเรื่องขององค์ความรู้ที่เป็นรากทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ
คือเนื่องจากว่าหลักสูตรนี้นะครับเป็นหลักสูตรทางด้านบริหารธุรกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยวิชาแกนกลางของเราก็ยังคงความเป็นบริหารธุรกิจอยู่นะครับครอบคลุม สาขาวิชาหรือว่าวิชาทางด้านธุรกิจทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านการจัดการการเงินนะครับการตลาดนะครับเรื่องของการจัดการทรัพยากรมนุษย์นะครับรวมถึงเรื่องของทางด้าน AI ด้วยซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในยุคปัจจุบันนะครับนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีวิชาเลือกนะครับซึ่งเป็นวิชาที่ เขาเรียกว่าอะไรนะครับเป็นวิชาเฉพาะทางนะครับที่ให้นักเรียนเนี่ยนะครับให้นักศึกษานะที่เขาสนใจทางด้านธุรกิจกีฬานะครับเขาก็จะเลือกเรียนนะครับทางด้านธุรกิจกีฬาอันนี้ก็คือคล้ายๆว่า1ชุดวิชานะครับ1กลุ่มสาระวิชานั่นเองนะครับแล้วก็จะมีทางด้านธุรกิจนันทนาการซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยเรื่องของไลฟ์สไตล์ของการใช้ชีวิตของคนในยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับคนเนี่ยก็แสวงหาเรื่องของการพักผ่อนเรื่องของการประกอบกิจกรรมนันทนาการเพราะนั้นนักศึกษาที่สนใจทางด้านการออกแบบกิจกรรมนันทนาการนะครับในแหล่งท่องเที่ยวเองก็ดีนะครับการจัดงาน คอนเสิร์ตนะครับหรือเรื่องของการ ออกแบบกิจกรรมสำหรับกลุ่มคนต่างๆผู้สูงอายุวัยรุ่นต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็กลุ่มนักศึกษาที่สนใจทางด้านธุรกิจ wellness นะครับเขาก็จะเลือกเรียนทางด้านธุรกิจ wellness แต่ว่าก่อนที่เขาจะเลือกเรียนเนี่ยเราจะมีวิชาเฉพาะขึ้นมาก่อนนะครับก็คือบูรณาการทั้ง3ศาสตร์นะครับทั้ง3สาขาเนี่ยจะเรียนรวมกันก่อนเพื่อให้เห็นภาพรวมของความเป็น สุขภาพองค์รวมนะครับก็จะมีวิชาด้านการจัดการกีฬานะครับหลักการจัดการธุรกิจกีฬาหลักการจัดการธุรกิจทางด้านนันทนาการแล้วก็เรื่องของสุขภาพองค์รวมนะครับเราจะมีคล้ายๆวิชา กึ่งๆวิทยาศาสตร์นิดๆแต่ไม่ได้เป็นวิทยาศาสตร์แบบ 100% เพียวๆนะครับแต่ว่าให้เห็นถึงเรื่องขององค์ความรู้ที่เป็นรากทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพด้วยนะครับเพราะว่าคนที่ทำบริหารธุรกิจเองเนี่ยก็จำเป็นต้องมีความรู้เรื่องนี้แต่ว่าเขาไม่ได้จบออกไปเป็น นักวิทยาศาสตร์สุขภาพนะแต่ว่าเขาเป็นนักบริหารธุรกิจที่มีองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพเพราะฉะนั้น2ส่วนนี้มันเบนเข้าหากันได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอขึ้นปีที่3นะครับอย่างที่บอกไปว่า นักศึกษาเนี่ยก็จะเห็นตนเองแล้วว่าอยากไปทางด้านกีฬานะธุรกิจกีฬาการจัดการแข่งขันกีฬาการหาสปอนเซอร์นะครับการจัดการองค์กรในธุรกิจกีฬาก็เลือกเลยครับนะกลุ่มที่สนใจทางด้านธุรกิจนันทนาการนะครับ อยากจะออกแบบกิจกรรมนันทนาการในแหล่งท่องเที่ยวนะครับก็เลือกกลุ่มนี้เลยครับแล้วก็กลุ่มที่3ก็คือสนใจทางด้านธุรกิจสุขภาพนะครับกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เราพยายามที่จะดึงตัวนี้เข้ามานะครับเนื่องจากว่าเป็นเทรนด์ซึ่ง ศิลปากรก็มีทางด้านธุรกิจทางด้านการจัดการกีฬาที่ท่านรองได้เรียนไปแต่ว่าอันนั้นน่ะจะไม่ได้เน้นทางด้านธุรกิจอันจะเป็นในเรื่องของทางด้าน education นะเรื่องการศึกษานะอาจจะออกมาเป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาหรือเป็น บุคลากรทางด้านการศึกษาแต่ของเราเนี่ยเราผลิตบัณฑิตเพื่อตอบโจทย์คนทำงานในธุรกิจกีฬาเลยนะครับซึ่งเทรนด์ตอนนี้กำลังต้องการกลุ่มคนเหล่านี้
หลักสมาคมการจัดการกีฬาเนี่ยเรามีวิสัยทัศน์คือเราเป็นศูนย์กลางขององค์ความรู้ด้าน อุตสาหกรรมกีฬา ด้วยศาสตร์การจัดการกีฬาดังนั้นเวลาเราเป็นศูนย์กลางเรื่องนี้สิ่งสำคัญคือบุคลากรของสมาคมเป็นบุคลากรทางการศึกษาและภาคเอกชนนะคะเวลาเรามองถึง คอหัวใจสำคัญคือ หลักการประสบการณ์มันจะถึงสร้างองค์ความรู้ที่ยั่งยืนดังนั้นเวลาเราเป็นศูนย์กลางเราสามารถที่จะเอื้อบุคลากรทางการศึกษาของสมาคมเองมากับทางหน่วยงานหรือสถาบันการศึกษาอย่างมหาวิทยาลัยศิลปากรเองก็จะมาเป็นวิทยากรมาเป็นผู้สอนนะคะมาเป็นผู้พัฒนาหลักสูตรที่เกิดขึ้นวันนี้เราก็เกิดจากความร่วมมือจุดแข็งทั้งหมดนี้แหละมาช่วยกันในการมีร่วมคิดพัฒนาร่วมคิดหลักสูตรร่วมสร้างหลักสูตรและเราเชื่อว่าร่วมคิดร่วมทำและเราจะร่วมสำเร็จในเรื่องของการสร้างบุคลากรด้านกีฬาอย่างยั่งยืนค่ะ
ถือว่าเป็น โครงการที่ดีมากๆนะคะ เพราะว่าอย่างทำให้เด็กและเยาวชนนะคะอย่างโดยเฉพาะน้องที่อยู่ในช่วงกำลังจะ เข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยเนอะได้เหมือนกับแนะแนว แล้วก็ได้เหมือนได้เห็นนะคะว่า อย่างสถานประกอบการต่างๆเนี่ยเขาต้องการบุคลากรแบบไหนเขาทำงานกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มองว่าเป็นประโยชน์มากๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้เด็กและเยาวชนก็ต้องการแนวทางที่ถูกต้องที่เหมาะสมกับตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
จริงของชีวสมเองก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีอะค่ะเพราะว่า คณะ การจัดการธุรกิจเวลเนสแล้วก็การกีฬาใช่ไหมคะก็ตอบโจทย์ในแง่ของการบริหารการจัดการของธุรกิจ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเวลาที่เรารับมาเนี่ยมันไม่ตรงสาย แต่นี่จะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ทุกอย่างคือมันครอบคลุมแล้วมันก็ตรงกับเป้าหมายของการดำเนินธุรกิจเลย ค่ะก็อย่างที่ทำให้พอรับคนเข้ามาแล้วเนี่ยมันไม่ต้องที่จะต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องว่าความหมายของ wellness คืออะไร เพราะว่าเขามีพื้นฐานแล้ว เราสามารถที่จะไปต่อยอด แล้วก็รับเขาเข้าทำงานได้ทันที
ต่อยอดกับธุรกิจยังไง จริงๆต้องบอกว่าณวันที่ทางศิลปากรมาชวนทำนะคะ ทางผู้บริหารก็คือเห็นภาพตรงกันเลยว่าโอเคเลย มันใช่เลย เมื่อไหร่ก็ตามที่น้องกลุ่มนี้จบออกมา รับรองได้ว่าอารีนาเปิดประตูต้อนรับแน่นอน ครบวงจรที่สุดนะคะ
และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965-2444 สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ